สวัสดีครับ ผมณัฐพลเดชสิงห์ครับกองบรรณาธิการ Grand Prix Online ครับผมวันนี้ผมรับหน้าที่มาทดสอบเจ้า Ford Focus คันนี้ครับ เครื่องยนต์เทอร์โบครับผม EcoBoost ภายในคันนี้ครับมีจุดเด่นก็ที่มีระบบอัจฉริยะต่างๆ มากมายที่ใส่เข้ามาเรียกได้ว่าเต็มที่เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มีระบบถอยจอดอัตโนมัติ คุณผู้หญิงต้องชอบระบบนี้แน่นอนครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเจ้าเครื่องยนต์ EcoBoost 1,500 cc เทอร์โบ 180 แรงม้าคันนี้จะเจ๋งขนาดไหน เดี๋ยวลองมาดูกันครับ วันนี้เราจะมาลองที่ผมบอกไว้นะครับเป็นระบบช่วยจอดอัตโนมัติ
ระบบ
ว่าเจ้าคัน Ford Focus คันนี้เขามีระบบช่วยจอดอัตโนมัติสำหรับคุณผู้หญิงคงจะชอบนะดูเดี๋ยวเรามาลองกันดูว่า เขาทำงานแบบไหนอ่ะมาเราลองกันดูดีกว่า
ครับ ก่อนอื่นเลยฮะก็ เลือกตำแหน่งนะครับตำแหน่งเกียร์จะอยู่ที่
อ่า
P หรือ N หรืออยู่ตำแหน่ง
อ่า
D ก็ได้ไม่มีปัญหานะเหมือนเราขับรถมาปกติเลยนะครับอยู่ตำแหน่งปกติเนี่ยกดที่ปุ่มตัว P ที่มีรูปพวงมาลัยตัว Park Assist ตัวนี้นะครับ
เออ ครับ อันนี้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  อันนี้อันนี้อันนี้
กดลงไปปุ๊บหน้าจอก็จะขึ้นนะฮะว่าเขาจะคำนวณเรื่องของหาที่จอด
ปั๊บ อืม
ตอนนี้เซ็นเซอร์เขาเจอแล้วด้านซ้ายมือนะครับ
จะฝั่งนี้
ซึ่งจริงๆเนี่ยเราก็สามารถบอกได้ว่าเราจอดซ้ายหรือขวาถ้าอย่างกรณีเราจอดด้านซ้ายเนี่ยเขาเจอเลย
อืม อ่า
นะฮะเพราะโดยปกติเขาจะหาด้านซ้ายเป็นหลักก่อนนะครับพอเจอด้านซ้ายเนี่ยทำไงก็คือค่อยๆเลื่อนรถไปนะครับอยู่ที่
อืม
D เหมือนเดิมค่อยๆปล่อยเบรกให้รถเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ให้รถค่อยๆเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
หาตำแหน่งนะครับของเขาหาจนกว่าเขาจะบอกให้ stop ใช่แล้วครับวันนี้เราลองให้ดูก่อนครั้งแรกว่าซ้ายเนี่ยมันดูเป็นเรื่องพื้นฐานไปเราดูขวาที่ว่าถ้าจะจอดด้านขวา
บอกว่าหยุด stop อืมอืม
จอดขนานถนนเนี่ยครับจอดขนานถนนเนี่ยด้านขวาจอดได้ไหม
อ่าฮะ อ่า
วิธีก็คือมาถึงเนี่ยครับเวลาต้องการจะหาที่จอดเรามาถึงเรามาจอดรถในตำแหน่งที่เราต้องการจะหาแล้วเราอาจจะ
อืม
รอดูรถข้างหลังไม่มีหรืออะไรให้พ้นตามปกติก่อนนะฮะเพราะว่าการตัดสินใจเรื่องการจะเบรกการจะหยุดเรือ
อืม
ผู้ขับ
เป็นคนนั้น
เป็นคนตัดสินใจเพียงแต่ว่าระบบจะช่วยเลือกและหมุนพวงมาลัยในตำแหน่งที่เหมาะสมให้
อืม
หมดปัญหาสำหรับคุณผู้หญิงผู้ชายมือใหม่ที่บอกว่าหลงพวงมาลัยถอยแล้วมันไม่ได้ทันที
ถอยลำบากเหลือเกิน
นี่สบาย นะครับเริ่มต้นขั้นตอนแรกคือกดปุ่มเนี่ยครับที่เป็นรูปตัว
กดปุ่มนี่
P แล้วมีพวงมาลัยเนี่ยครับ ตัว Park Assist เนี่ยฮะกดมาปุ๊บหน้าจอแสดงเลยครับ
มันจะเป็นหน้าจออย่างนี้
Parallel Park นะฮะอันกลางคือจอดถอยเข้าซองนะครับ ถัดมาทางขวามือเนี่ยก่อน off เนี่ยครับคือเอารถออกจากซองเดี๋ยวเราลองทีละอย่างนะครับ
อืม
ปุ่มแรกซ้ายมือเนี่ยครับกดแล้ว
อืม
เราจะจอดฝั่งซ้ายหรือขวาระบบสั่งว่าถ้าเราจะจอดฝั่งไหนเราเปิดไฟเลี้ยวบอกเขา
อ่า
สังเกตมือผมอยู่ข้างนอกหมดพวงมาลัยจะหมุนเองอัตโนมัติ
อืม
นะครับจะค่อยๆถอยระยะจริงๆก็ต้องบอกว่าแค่พอดีรถนะฮะเหลือด้านหน้าด้านหลังประมาณสักฟุตกว่าๆไม่เกิน2ฟุตซึ่งเป็นระยะที่ถนนทั่วๆไปต้องบอกงี้ถนนทั่วๆไป
อืม
ที่เขาเผื่อไว้แล้วเนี่ยครับเขาก็จะหมุนเอง
อันนี้เขาทำได้เพราะเขามีเซ็นเซอร์รอบคัน
เซ็นเซอร์ทั้งหมด12จุดครับ
อ่า
อยู่รอบคันพร้อมตัวกล้องด้านหน้าด้วยค่ะเดี๋ยวถอยไปเรื่อยนะฮะเขาก็จะบอกให้ถอยได้
อ่า แต่เราต้อง คุมคันเบรก
เนี่ยครับ stop คือพอแล้วระยะใกล้แล้ว
เราต้องคุมเบรกกับเกียร์
ใช่ครับเราคุมเบรกกับเกียร์เนี่ยคือเรื่องของความเร็วพวงมาลัยเขาจะหมุนให้เองอัตโนมัติเนี่ยฮะ
อืม อ่า ไม่เรียบร้อย
finish นี่คือจบนะครับใส่ P ได้เลยนี่คือจอดแบบสมบูรณ์แล้วนะครับมีระบบออกนี่คือเราจะเลือกออกนะครับ
อ่า อืม
เราจะออกฝั่งไหนเปิดไฟเลี้ยวบอกอย่างกรณีนี้เราจะออกทางด้านซ้าย
อ่า
แต่อย่าลืมนะฮะเราเปิดไฟเลี้ยวบอกเขาแล้วเราจะออกด้านซ้ายเราจะต้องมองกระจกมองข้างดูรถที่มาด้านข้างมอเตอร์ไซค์ต่างๆอะไรด้วยนะเพราะว่าระบบนี้ไม่เกี่ยวนะครับระบบนี้คำนวณเรื่องการจอดและการออกเท่านั้น
อ่า มอเตอร์ไซค์นะมอเตอร์ไซค์นะ เออมอเตอร์ไซค์นะ ใช่เขาจะไม่หยุดให้นะ
เขาไม่เกี่ยวกับด้านนอกนะครับทัศนวิสัยด้านนอกเราต้องเป็นคนดูนี่เราถอยมาเรื่อยๆก็เหมือนเดิมครับ
มองกล้องเอา
เราก็มองกล้อง
เดี๋ยวเขาก็มีเตือนให้
พอแล้ว stop ปุ๊บหยุดนะฮะหรือเราจะหยุดก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเนี่ยครับพอเราเข้าเกียร์เดินหน้าไหมพวงมาลัยหมุนเลยให้คือที่เขาปล่อยแล้วเพราะว่า finish เพราะว่ามันพ้นแล้ว
อืม
หลังจากนี้เราต้องประคองพวงมาลัยเองนะครับอันนี้คือพ้นและทีเดียวไม่ต้องโยกกันมา
ใช่ อ่า